ไม่สงค่านะ ก็สวัสดีตอนเที่ยงๆนะวันนี้ก็มาเย็นอยู่ที่หมู่บ้านเดิมๆนะหมู่บ้านของน้องพองทิพย์ หมู่บ้านเป้ากาดอีกรอบนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับมีโคกหินใหญ่อยู่ทั้งหน้าบ้านแล้วก็สวนผักที่ผมมาครั้งแรก แม่เฒ่ากำลังปลูกถั่วตอนนี้ถั่วกำลังจะได้กินนะอีกไม่นานก็ อีกประมาณ2 อาทิตย์นะผมว่านะ ชมต่อบรรยากาศตอนเย็นๆนะว่าจะมาทำไก่อุบพาง จับไก่ยังไม่ได้เดี๋ยวนี้พางก็ไม่มีรออีกประมาณ 4-5 วันนะเดี๋ยวค่อยมาสลองใหม่อีกรอบนึง ยอดซับ 1,000 ของน้องนะ มันเลยกว้างเดี๋ยวรู้เนาะ
Có phòng
ฟิปป้อรู้
อันนั้นเขาโต
โอ้โหข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเมืองไทย มีนังคำไปตุ้งกัน
แต่เขาเหนียว เนี่ยเขาเจียงโดไป
เขาเชียงรอเนาะอ๋อข้าวเหนียวประเทศจีนนะเขาเชียงรอไกลมากเลยโอ้โห ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้าน เป้ากาดนครเชียงตุงวันนี้นะก็กำลังตีข้าวเลยครับน้องๆเขาไปเก็บผักในป่าเลย <laughs> สุดยอดเลย <coughs> ก็เสียงเพลงอาจจะรังนะเราก็ต้องถ่ายเบื้องหลังน้องก่อนเนี่ย กำลังจะข้ามสะพานตรงนี้มานะ <laughs> โอ้สวัสดีครับ
มารอนานยังคะ
เพิ่งมา เสียดายน้องๆไม่ว่างนะผมว่าจะมาจะจับไก่มาด้วยแต่ไม่ได้จับมาว่าจะซื้อในตลาด โอ้ถ่ายเบื้องหลังก่อนเท่านั้น
เต้เต้เต้
โอ้สวยมากเลยอันนี้คืออะไรเนี่ย
เกี่ยวผักเกี่ยวผักโข
ว้าว
เกี่ยว
ว่าจะมาตั้งแต่เช้าเลยนะ รอน้องเขาไม่มาโอ้เนี่ยผักนี่ผักกับน้ำพริก
อ่ะ
โอ้โห โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านเป้ากาดนะเสียงเพลงรังมากโอ้โหน้องเขาเตรียมพร้อมไม่หมดแล้ววันนี้มีเมนูหลายอย่างมากเลย ผักกาดผักทอง แล้วก็ ผักกับน้ำพริกนะ โอ้แต่ละคนอาจจะหิวนะรอผมนานสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวยเท้า
<laughs> ลงนาคิดว่าไปจับหอยอันนี้คืออะไรผักทอง
ผักทอง
โอ้ผักทอง
เอา ผักที่เก็บตามแต่ละคนของใครของมัน
โอ้เดี๋ยวละคนนะเมนูใครเมนูมัน เมนูของผมไข่เจียวง่ายๆเอง <laughs> โอ้ผักที่นี่ใหญ่มากเลยนะผักเลินนะ เนี่ยผักเลินที่สวนเล็กๆของน้องโอ้ดูเลย ผักหมุน ใหญ่มากเลย ตอนนี้ถึง1,000 ซับแล้วใช่ไหม
ฮะ
ถึงอ่ะ1,000
ถึงเรื่องปักประมาณปักไป
ยังไม่ถึง อ๋อเหลือแค่100เดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถึงแหละ
ร้อยกว่า
แต่ว่าจะไปหาน้องแป้งนะจะชวนน้องๆไปอยู่แต่ไม่น้องแป้งไม่ว่างเลยพรุ่งนี้เขามีคนนัดแล้ว นาฬิกาน้องแป้งนะครับยอดซับเต็มใบเย็นเลยกะ
อ่า
ปฏิมากาดข้านมาเนี่ยสั่งเขาซื้อไก่มันตั้งไรวะเนี่ย เฮ้ยมันซื้อที่ผายเพียงอะไรเนี่ย
อะไรอยู่อ่ะ
กินน่ะกินว่าซื้อมากันน่ะ
ไรกลางก็ไม่มีอ่ะ
อ่ะ
ไรกลาง
ที่เป็นไก่อันตายจ้ะ
เออ
ไก่อันตายอ่ะ
ตายเหรอใช่
ไก่อันเป็นอันเป็นควัน
ไก่ตายเออโอเค
มันขายเยอะไปแล้ว
เดี๋ยวมันเพิ่งก็เหมือนนั่นด้วยเนาะว่าเขาบ้านอยู่กันจ้ะน่ะ
อันนี้ของทอง
เอาสวยเลย
คอยถ่ายมา
โอ้ยผักกาดสดๆนะวันนี้นะอันนี้เป็นหลอกนะนั่น
เอา
หลอกเค้
โอ้หลอกเกย์นะใครกินแล้วเป็นเกย์ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> โอ้โหโทษทีครับสั่นนิดหน่อย นี่คือเมนูฟักทองนี่คือน้องจามหอมอ๋อจันหอมนะเฮ้ยจามหอมจันหอมให้ลงกันมาเลย
ใช่ โอ้โห อะไรค่ะมีอะไรบ้างก็ไม่รู้
โอ้โห
เออได้ละ
เอาใส่
มีเมนูหลายแบบอันนี้คือผักชีเฮ้ยไปเก็บมาหรือว่ามีสวนในนาเนี่ย
ฮะ
มีสวนมันไง
ผักอันนี้เนี่ยเอาไปในสวนลุงหัด
อ๋อมีสวนข้างๆบ้านนะท่านผู้ชม
อันนี้มะโค
โอ้ยมะโขดทำอะไรกินครับ
ต้ม
ต้มโอ้โห
เออพอกินอันนั้น
กำไหน
เดี๋ยวเราไม่ต้องซื้อแล้วนะอะไรก็มีทุกอย่างเลยโหสุดยอดเลยผมมาสายนะวันนี้ผมโดนปรับหรือเปล่านะ
เราไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่างเลยนะ
โอ้ไม่เป็นไรผมซื้อมาอยู่แล้ว
หา
ไข่
มา
เดี๋ยวค่อยทอดไข่ก็ได้ ว่าจะเอาเนื้อไก่มา
เออแต่เดาอันร้านปีที่มาซ้อม
เออเขาตั้นมา สีลายไม่มาเลยเขาเฮ็ดกลางเพิ่งอ่ะมันหน่อยเฮ็ดพักปืนๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยกอลามาสมีอภิเปิลน้องสาวเนี่ยมันมาแล้วเฮ็ด เนี่ย ใบ บบบเนี่ยพอกินดอกเนี่ย
อ๋อไว้ลองเออ
อ๋อ
เออ
ไว้บอก
โอเคเป็นยาอะไรครับยาบอกบกครับ ไลค์
ท้องเสียเจ็บท้องก็กินได้นะ
โอ้โหจริงเหรอคิดว่าเจ็บใจก็กินได้นะเขาว่าเป็นยาที่อกหัก
อย่าบอกให้ฉันเลย
อกหักก็กินได้
นะเออเฮ้ยเก่งหอมรู้เหรอเฮ้ยเก่งหอมอธิบายหน่อยดูทันทุกอย่างเลย
รู้ทันรู้ทันรู้ทัน
มีคนบอก
เจ็บซ้ำในใช่ไหมเด็กนะ
มีคนบอกมา
อ๋อนี่ก็เป็นยาทั้งหมดนะรากอย่างเงี้ยผักชีใช่ไหม
เออ
โอ้โห
ผักชีผักชีผักชีเปิดห้องผักสักชีทั้งก็ผักความทั้งกันเนี่ยห้องผักความเมืองเนี่ย
เอาผักปองบางบ้าอำใจผักปองบ้าไม่ใช่เหรอ
ผักความอะไรของคน
ผักกีฬากันเนี่ยมันห้อง
ผักความเมืองเนี่ย
เออ
โอ้โหวันนี้น้องเขาแต่งตัวทุกสวยทุกคนนะเนี่ยใส่หมวกไม้ไผ่อีกคนน้องเก่งหอมยังไม่มีหมวกไม้ไผ่เลยหรือว่าสีโทนได้
เออ ไม่ตะกี้เขาใส่นะเพราะว่าอะไร
มีคนได้ค่ะ
อ๋อ
อ่ะมันยุ่งยากก็เลยเอาออก
อ๋อยังยากเอาออกใช่ไหม
กุ๊บมึงเจ้าเหมือ
เออ
เอามือนี้
ลืมในหน้าเนี่ย
โอ้
ไปฮะนะ
อ๋อมาแล้วนะผมคิดว่าลืมเอามาโอ้วางตรงนู้นน่ะ
นึกว่ามึงลืมเอามา หาลูกชุบเข้ามาตกใจหมด นี่นะคะก็จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวพี่บอกมาแทงปวง เดี๋ยวไปซื้อไก่มาเดี๋ยวก็ซื้อดีเนื้อหวานนั่นก็แล้วช่วยหมุนเนี่ยเหมือน ไก่มีใช่ดีขึ้นมันบานะไก่มันยอม <laughs> ไก่ไว้อาหารเนี่ยขาดอาหารยอมนะละ นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาทำไก่อุบพางหรือว่าไก่เผาพางนะที่บ้านให้ดูท่านผู้ชมว่าวิวสวยมากเลยนะบ้านของน้อง พองทิพย์นะนี่ครับบ้านเล็กๆแล้วก็มีความสุขมากครับและใครที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็เลยฟีลลิ่ง เกี่ยวกับธรรมชาตินะหมายเลขบ้านใครอยากส่งไปรษณีย์มาหมายเลข17บ้านเป้ากาดเอิงกระเต่านะท่านผู้ชมนะ หมายเลข17นะหมู่บ้านนี้นะ นี่ครับสัญลักษณ์17นะครับ <laughs> สุดยอดมากครับบรรยากาศอย่างดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านนี้นะ โอ้สวยงามตามท้องเหลืองมะโขนะน้องคำไทยว่าไง มันฝรั่งอ่ะ
กำหัว
มักโค
อันนี้มันฝรั่งออกที่ต้นไม้นะเราก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆกับมันฝรั่งแต่อยู่บนต้นไม้นะภาษาไทยเรียกว่าหมักโขแล้วไม่ตุ้ยหวยเนาะ
อันเนี้ยก็มีก็เนี่ยปี
พอรู้นะ
ใช่นี่
อ๋อจะ ลาว ถามบิลิจูนสีรอบจูนสีรู้จักดีนะครับมือจะล้ำนิดหนึ่งเมื่อวานผมไปเลือกตั้งมา อ๋อนี่ต้องล้างก่อนนะนี่คือมันฝรั่งตามหมู่บ้านนะหากินยากมากครับมีนิดเดียวนะ
มีนิดเดียวเองนะคะ
ไม่รู้ว่าวิธีทำกินยังไงเราก็ไม่รู้นะหนึ่งเราต้องแช่น้ำ อ๋อนี่คือล้างให้สะอาดนะวันนี้ก็มีเมนูหลายอย่างนะ ก็หนึ่งผักทองสองคือมันฝรั่งที่อยู่บนต้นไม้นะกินแล้วเป็นยานะนี่นะ
แล้วก็มีเหมือนเอาคืนนั่นเนาะ
ผมมีมะนาวเคยฟาด ผมก็ซื้อไข่มาประมาณ10 ฟองหนึ่ง แล้วก็ซื้อข้าวยองหวยอันนี้คือหลอกเกใช่ไหมหลอกเกแล้วก็ผักกาดใบบัวบกแล้วก็ผักชี ผมพูดไม่ค่อยชัดนะใบบัวใบอะไรไม่รู้เอาพูดหน่อยน้องจันหอมใบยังเหรอ
ใบ เนี้ย
ปลาบุมปลาเวียงเหรอ
อันนี้แบบ
ผักชีอ๋ออันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผักอีหนอก
ไปหนอกกำไทยอ่ะ นิด
เอ่อ
นี่ก็นี่เลยใบก็
อะไรอะอะไรนะ
ใบยังเหรอใบปลาบุบ
ใบบัวบก
ใบบก ใบบัวบกใบบัวบกเออใช่
ใบยังเหรอ ใบโบบกใบโบบก
บัวบก
โบบกโอเคเร็วแค่เชิดเข้าไปไอเสียงออก pronunciation นะโอเคไปเลยเราไปทำอาหารกันวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านที่บ้านน้อง พองทิพย์นะครับเชียงตุงวันนี้นะครับ
เมื่อน้องกี่หอม
เอามาโชว์หน่อยก็ได้ครับท่านั้นขอถ่ายรูปก่อนโชว์ที่เอาน้องเก่งหอมมา
อ๋อ มีเยอะจังวันนี้
เอาน้องเก่งหอมเลยเด้อเราจะได้อ่างยกขึ้นมากันแล้วนั่นก็ยับมาวะ กันโต้ย้อนบ่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์ผักโชว์ผัก เอาละครับมาแล้วครับลาลาเป้ากาด 3 คน3 สาวเชียงตุงของเรา
ความแบบนึงอะ มี เห็นว่าอยู่
พร้อมหรือยังครับ3 2 1 0 capture 1 2 3จะได้หันวิวทางนี้นึง หวานดี
เนี่ยไม่มีเนาะ
โอ้กำระเบิดปึ้งเอาได้นี่ก็ได้มาเรียนมาเรียน
ถ้าไป
ที่นี่ก็อะไรแล้ว
มึงอะเจ๊
เนาะ พี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ก้ามกันต้นโต
กัน เกี่ยวหัว
กำอะ
ยิงหอมขึ้นมาได้ครับกันต้นคำเจ้ามันจะอะไรสักครู่อะ แล้วได้อะไรปะของเขาตั้งหลัง ที่นี่ต้อง capture โอ้โหห้องนี้เนี่ย1 2 3ว้าวสวยมากครับเดี๋ยวส่งบัน โอเคโทษทีนะไปเอาของก่อนเท่านั้น <laughs> นี่ครับอันนี้ก็ซื้อข้าวย่องโหยข้าวย่องโหยคือของกินที่กินง่ายที่สุดแห่งเชียงตุงนะก็คล้ายๆกับขนมนั่นแหละคล้ายกับข้าวปุ้นอุ่น แล้วก็ครกแล้วก็ไข่แล้วเขาปิดไข่ไป ให้น้องเขาเจียวว้าวไม่สูงค่านะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวของน้องพองทิพย์แห่งหมู่บ้านเป้ากาดแล้วก็เจอกับสามสาว ยูทูบเบอร์คนรังแห่งหมู่บ้านเป้ากาดนะยอด sub กำลังจะถึงหมื่นนะครับท่านผู้ชมครับคืนนี้ขอ
ไม่ใช่ถึงหมื่น
อ๋อถึงพันโทษที
ยังไม่
ก็อยากให้ถึงหมื่นนะ
อยากให้ถึงพัน
อยากให้ถึงหมื่นเดียวๆนะแล้วก็จะมีงานฉลองใหญ่ที่หมู่บ้านนี่นะ
พันเราก็จะฉลองนิดหน่อยแล้ว
นิดหน่อยนะเดี๋ยวรอบหน้านะก็จะทำไก่อบฟาง โอเคไข่ไว้นี้เนาะง่ายๆเองแล้วก็วันนี้ใครจะโชว์ฝีมือทั้งสามสาวใช่ไหม
ใช่
จะมีเมนูน้ำพริกนะผมว่านะถ้าดูผักนี้ก็ไม่แน่ใจ
ใช่ใช่อันนี้จะกับน้ำพริก
ไม่รู้ว่าจะทำน้ำพริกอะไรน้ำพริกตาแหลงหรือว่าน้ำพริกร้องไห้
เรื่องอะไร
น้ำพริกถั่ว
โอโทษทีน้ำพริกโทลินป๊าด
มีไว้แล้ว เอาหมดแล้วทำเดี๋ยวทำใหม่
โทษที
เดี๋ยวทำน้ำพริกถั่วดินนะคะ
จะทำเป็นแบบนี้เลยหรือทำใหม่
โอ้นี่ครับทำเรียบร้อยแล้วโอ้ยังไม่ได้ทำหรือเปล่า
ยังไม่เรียบร้อย
อันนี้คือทำ
ทำแล้ว
ชิมเฉยๆว่าผ่านหรือไม่ผ่าน <laughs> เอาหนึ่งแล้วต้องก่อไฟก่อนนะครับดูนะสาวๆเชียงตุงนี่คือ
ใช่
ทำครัวเก่งที่สุดแล้วครับทำเป็นทุกอย่างนะ
เห็นไหมทุกคน
โอ้ตกเนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวน้องเขายังไม่มีไม้กันสั่นยังไม่มี ที่
กันไปเหรอ
ติดกล้องเลยนะท่านผู้ชม
นี่เหรอ นี่ใช่ไหม
ครับใช้เทนแล้วก็จุดไฟก่อน
ได้เนาะ
จริงๆประวัติของน้องพองทิพย์ถือเป็นลูกสาวคนเดียวกันที่ดูแลแม่เฒ่าอยู่ที่บ้านนะส่วนแม่ก็อยู่กรุงเทพใช่ไหมแต่ว่าไปทำงานแต่พ่อนี่ก็ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะติดโคโรนา 19 ที่หมู่บ้านอะไรตองเหรอ
พ่อก็อยู่กับ น้องลองตอง
ลองตองนะ
วันตองลอง
<laughs> ลองตองนะที่เราไป
เลย
ผ่านไปนะเลยรอนะ
จักเนาะ จักเนาะ ค่ะแล้วก็มาทำ
เหมือนเจ้า
โอเคก็ดูบรรยากาศรอบๆที่น้องกำลังทำอาหารนะ
นะคะ ทำ
อันนี้เป็นโควันบ้านสุดยอดเลย
ถั่วเน่า พูดบอกไม่ถนัด
เฮ้ยคิดว่าเป็นเค้งเป็นที่นั่งนะนั่น
ดีนะ ดีนะ
อ๋อนี่คือเก้าที่ส่วนก๊อปนะภาษาไทย
เอ้ยไม่เต็มแล้วอ่ะต้องลบอีกอ่ะ
โอ้โหนี่ครับปัญหาของน้องเขาคือโทรศัพท์เนมเต็มบ่อยนะถ้า
เต็มบ่อยมากเลยทุกคนเลยค่ะ
ต้องดู ทุกคนเลยนะนี่คือ สัญญาณที่เตือนนะถ้าเต็มก็ต้องลบอันเก่าทิ้ง
ใช่ค่ะ
นี่คือปัญหาใหญ่ของน้องๆเลยนะ
ไม่มีเพียงอะไรจะฟัง
ยังมอง
อ๋อท่านผู้ชมใครๆที่มีโทรศัพท์เก่าๆหรือว่ามีเนมเยอะๆก็ส่งมาได้นะ
แล้ว ที่ไหน
ช่วยน้องเขาเพื่อจะได้ดูคลิปน้องเขาทุกวันคือปัญหาที่ตัดคลิปนี่แหละครับผมท่านผู้ชม
ตัดคลิปแล้วก็ตัดคลิปก็ตัดคลิปเองแล้วก็เมมก็เต็มด้วยนะคะ
นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
คือลำบากจริงๆ
ลำบากจริงๆนะการที่เป็นยูทูบเบอร์นะ ยูทูบเบอร์แต่ละคนต้องมีโทรศัพท์มือถือดีๆนะครับแล้วก็ส่วนมากจะเป็น iPhone ดีที่สุด
เพราะว่าเราสามคนก็คือไม่ได้ใช้เครื่องอันดีนะคะใช้มาแล้ว2-3 ปี
อันนี้คือใช้มา 2-3 ปีแล้วนะยังไม่มีทุนที่จะซื้อใหม่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอนิดนึงอดทน
น้องยาวไข่มันจ้าที่จุบไข่กินนี่
นี่ มีเนื้อนี่ ไข่มีที่สองนาของน้องจันหอม
เออมินิใครมินิใครมินิ
โอเคแล้วเขาจะจุบจืนโอ้แค่มาจุบจืนเนี่ยป้าดมีข้าวพองนะ
มีเขามาก
โอ้ข้าวโหมาโอ้โหสุดจัดไปได้ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศป้าดเนี่ยเปิดประตูนี่สว่างน่าจะเปิดไว้อย่างนี้เราถ่ายคลิปกว่าฮันดี
เออมันแบบ
ไม่สูงค่าถ่ายได้ยังครับถ่ายเบื้อง
ที่คน
ไม่เห็น
หลังนิดหน่อย
ดัง
แต่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแต่ก็ไปติดตามน้ำเหมือน
เราไม่เห็นนะผมขอใกล้ๆกับ ดีนะใช่ไหม
เขาไปติดตาม
อันนี้คือโคกโบราณนะโคกหิน อันนี้ซื้อมาจาก
ที่เหมือนได้หมด
โอ
นานเนี่ย
้นะมีอายุยาวนานนะเนี่ยเป็นร้อยปีเลย
คือว่าหนูก็ไม่รู้นะว่าซื้อมาจากไหนเพราะว่า
โอ้ไม่รู้นะน้องพองทิพย์ยังไม่รู้เลยว่าซื้อมาจากไหนเอ้ยนะน่าจะนัดน้องหอมวัดซาวนะเราจะไปหานะ
เออใช่
ใครที่ไปคอลแลบน่าจะลังกว่า คิดไว้แล้วนะวันนี้อาจจะไม่ว่างหรือเปล่าเราไม่รู้
ยังหมักแพงจังเลย
เออเกี่ยว
เดี๋ยวค่อยนัดถ้าไม่นัดเราไปมันยุ่งนะโอ้นี่ครับต้อง
จะใครเนาะจะใครยังเรียกมาเลย
ทำประมาณกี่พองแต่ใครยังไม่ได้เอามาใช่ไหม
สามมันก็ได้ เยอะ
จะใครมันต้องมาไม่ต้อง เห็นไหม
นี่ครับ ตำก๊กตำก๊กเลยดี โอ้ไผ่ลูกหนาวแล้วเนี่ยมันตั้งไว้เด้อ
ตั้งกัน
โอ้รู้กำไมอันนาซาอ่อนเนี่ยเนาะ <laughs> โอ้ยเปียดอ่อนเนี่ยมันห้องกันเนาะ
เป็นอะไรเสียพี่ด้วย
เปียดดียังไงใส่ถุนเน่าอ่ะ
มันเฮ็ดเรียนเยอะนัวนั่นมันก็หมอสารเนอะ
น่าจะสารเฮ็ดซองถุนเน่านะ
ติดจะใครอันเฮิร์นเขาได้สมยัง
มา
เปิดไว้เอาประตูเนี่ยเปิดไว้ดีอ่ะมันสว่างดีอ่ะอันน่ะสีสันยังดียังดี
เออ
ที่มาเอาสักวะ อ๋อ
นี่ครับมีใครสลองมาด้วยวันนี้เขาน่าจะทำนาเสร็จนะแล้วก็ เปิดเพลงดังมากเลยนะ จะเป็นเพลงไทยด้วย
ไม่เขากินเหล้ากันทุกวัน
กินเหล้าทุกวันใช่ไหมเวลาทำนาเสร็จอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ปีกไว้กันเนาะเหมือนที่ไหนก็ถ่ายดีสำคัญสำคัญกันเนาะแล้วก็กำลังจะ
นี่
เดี๋ยวนี้ก็ต้มน้ำผักแล้วใช่ไหมต้ม
กับไฟไม่ไฟถ่ายก็ต้องลำบากหน่อยนะคะ
ช่วยกันไปเรื่อยๆเนี่ยถ้ามีกิจกรรมที่ไหนเป็นของเคยตุ้ยนะว่ามีอย่างเขาอยู่ดอกอยู่ลายถ่ายผมเดียวนะแต่ละคลิปเขาหนูได้วนลงนา
นี่ ก็ใส่บอล
วนลงนาเอาที่เฮียงถ่ายยังเป็นในสนใจใช่ไหม
นำมา
โอ้โหน้องๆเขาวันนี้ก็อุตส่าห์ทำอย่างดีนะผมว่าจะมาแอวนะทำอาหารอย่างเยอะมากเลยที่นี่ส่วนมากจะใช้พื้นนี่นะพื้นไม้ไผ่เยอะกว่า
เออได้ได้ ที่นี่เราก็จะเอา
เพราะว่าบ้านหนูมีแต่ไม้ไผ่
รู้ โอ้โหยังไงต้องไปอยู่บ้านแงนเรามีพื้นเยอะ บ้านแงนเราพื้นเยอะมากแล้วก็มีไร่ประมาณ190 เอเกอร์นะเยอะมากนะ
โอ้ดู
โอ้
เยอะจัง
เยอะจังก็ส่วนมากก็จะปลูกต้นไม้นะถ้ามีกิจกรรมปลูกต้นไม้เราเชิญน้องๆไปปลูกด้วยก็ได้นะหนึ่งปีหนึ่งปอเขามี
ได้
เอาละครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใส่อะไรเข้าไปนะนี่คือกำลังจะทำอะไรครับน้องพองทิพย์ครับผมแนะนำหน่อย
อ้าว ซุป
ซุป
จะทำไข่ซุปดอกกี้
อ๋อ
นี่นะคะก็ใส่
หลอกเกทอดนะหลอกเกทอดใส่ไข่
ผงชูรสแล้วก็
อันนี้ครับนี่ครับหลอกเกเขาเรียกว่าหลอกเกหลอกไม้ที่
เกลือ
ธรรมชาติมากครับไม่รู้ว่าน้องเขาไปเก็บที่ไหนมาอาจจะเก็บในนานะ
เอาไว้
ก็ใครที่อยากกินฝีมือน้องพองทิพย์ก็ช่วยคอมเมนต์มาเยอะๆนะให้น้องทำอะไรเดี๋ยวผมจะได้มาบอกน้องเขา ทำ ใครที่อยากกินสปาอ๋อไม่ใช่ปลาพี่คิวอะไรก็คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวทำเป็นหรือเปล่าไม่รู้
กับปลาอย่างก็
ปลาพี่คิว
บาร์บีคิว
เอาไปเชื่อมือประจัดดีว่านี้บอก โอ้ยกลับมายังอ่ะ
มันมีทีนี้
โอ้ยมีเยอะเหรอ
โอ้
โอ้ยรออะไรเดี๋ยวนี้แต่จะใส่อะไรครับนี่ครับ
ก็รอตะไคร้
จากใครจะเกิดแกงประกาศใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่แกง
ผักทองใส่จากไทยผักทองเนี่ย มักส้มโอมเนี่ยนะ อ๋อมีตินังอ่ะอ๋อ
มี
เป็นไงสบายดีไหมครับไม่ได้เจอนานนะ
สบายดีค่ะ
สบายดีนะ คิดว่าหนุ่มๆหลอกไปแล้วมาไม่เจออีก
ไม่มีทางหรอก
<laughs> มีทางหลอก <laughs> ใครคนไหนสวยก็หนุ่มแซวเยอะนะเอาถ่ายได้นี่ครับน้องเขา
ใช่ นี่นะคะ
ก็ เปลี่ยนกันสัมผัสกันถ่ายนะ
นี่
คนพูดคน ถ่ายด้วยนะทำสารเปียดเดียวมันจะได้สารเปียดก็ได้เลยเนี่ยหวยก็เปียดอะไรทีเนี้ย
สารโหดเปีย
อ้าวลองฐานเปียดสารเปียดเอาแต่ได้เงินนี่
โนสารนันจะเตะ
เตเตนี่นะเนาะนี่ครับเตเตนะ <laughs> เตเต
แต่
เสียงเพลงเข้ามาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะเสียงเพลงไทยด้วยนะ
ว่า
โอ้โหสวยงามนะสีสันอย่างบรรยากาศที่โคนี้นะครับ เฮ้ยหลอกกี้นี่ต้องพาแบบนี้กันนะโอ้โหเราก็ไม่เคยเห็นนะนี่คือครั้งแรกของผมเลยจะได้ชิมฝีมือของน้องพองทิพย์นะ อันนี้คือหลอกเกแล้วก็ผ่าครึ่งใช่ไหมเอามา
ใช่ค่ะ
นี่ครับดูวิธีการผ่าสีสันสวยงามเลยท่านผู้ชม
ปีละครั้งนะคะ
ปีละครั้งที่จะได้กินหลอกเกนะหลอกเกแล้วเรากินแล้วเกนิดหนึ่งหรือเปล่าเราไม่รู้ ภาษาไทยขืนก็เรียกว่าหลอกเกนะไทยใหญ่ก็หลอกเกภาษาไทยเนี่ยผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร ภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เหมือนกันนะภาษาอังกฤษนี่ก็เราง่ายๆว่า jungle flower นะเรากินไปแล้วก็คล้ายๆอยู่ในป่าเลย เอานี่ครับถ้าอยากได้น้ำต้องไปตักมาแค่ ถ้วยหนึ่งนะเอานั่งกันเถอะนั่งกันเนาะเปลี่ยนกันนั่ง
อะไรแหละ
วีดียุกถ่าย <laughs> สัมผัสกันนะ <laughs> เปลี่ยนคิวกันใครจะได้นั่งก่อนนะ นี่ครับดูนะสีสันที่บ้านน้องเขาปูพื้นจะเป็นไม้ไผ่แล้วก็ไม้ด้วยนะ บ้านนี่ก็เป็นชมโบราณเหมือนกันท่านผู้ชมนะครับไม่ค่อยใช้เด็กเลยนะครับใช้ไม้ตอกด้วยกันนะท่านผู้ชมดูเลย บ้านสมัยโบราณนะอันนี้คือสมัยกลางนะถ้าสมัยโบราณจะมีเสาแปดเล่มเสาแปดเล่มก็ผสมมาอยู่ สักประมาณ 2-3 เล่มนะดูนะครับอันนี้คือเสากลางนะเสากลางแล้วก็มีเสานางกับเสาจาย คำหมายคือเสานางกับเสาจายนี่ก็เขาจะเอาเสื้อของผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้ใหญ่แม่บ้านนะมามัดตรงนี้ทางซ้ายทางขวานะที่ตรงที่ อันนี้เรียกว่าเข่งพระเจ้านะที่นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็โอ้โหสุดยอดเลยนะ ครับส่วนมากที่ล้างจานตื่นแต่เช้ามาล้างจานตรงนี้ แล้วก็มีน้าชายคนหนึ่งนะน้าชายก็ทำนะก็จะทำเป็นทางหน้าเป็นที่เล่นกระท่อมเล็กๆก็จะนั่งเล่นดูวิวนะ อ๋อตอนนี้ก็รอน้องอะไรหอม สามหอมนะไปเอาจากใครนะ จันหอมนะสามหอม <laughs> จันหอมนะคนวันจันทร์
มันมีเลย เราจะใส่แว่น
น้องเขาดีใจมากครับก็จะมีพี่ FC ใช่ไหมตะกี้ที่ว่าซื้อไม้กันสั่นให้ หรือว่าหลอกหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> อย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆนะ ตอนนี้เริ่มลังขึ้นมาแล้วยอดซับกำลังจะถึง 1,000 นะครับท่านผู้ชม ใครที่รู้คลิปผมก็
ถ้าถึง 1,000 นี่จะฉลองเลย
ช่วยไปคอมเมนต์หรือว่าแนะนำน้องนะทำอะไรอยากทำอะไรก็นะท่านผู้ชมครับสามสาวนี่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะ เปิดตัวยังไม่ถึงปีนะท่านผู้ชมครับสามสาวเป้ากาดใครที่พิมพ์ว่าสามสาวเป้ากาดหรือว่าสามสาวเชียงตุงจะขึ้น YouTube ของน้องเขาขึ้นมาทันทีนะ ก็ไป Subscribe เลยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่กำลังจะลงมาใหม่นะ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะถ้าลืมก็จะ
โอ้
ไม่ได้ดู
อ๋อต้องกดกระดิ่งนะผมไม่เคยบอกนะกด Subscribe แค่นั้นนะผม ไม่ให้คนกดกระดิ่งของผม <laughs> กดได้นะกดกระดิ่งก็ดีกว่า
ถ้ากดกระดิ่งก็ถ้าเรา
จะลิงก์ขึ้นมาติ้ง
ลงคลิปมันก็จะแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆขึ้นมานะคะมันก็จะเล่นขึ้นมาเลย
อ๋อแบบนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะพงทิพย์เก่งขึ้นนะตอนนี้นะ แต่ผมยังไม่เคยรู้เลยว่าต้องกดกระดิ่งนะ <laughs> มาแล้วสาวๆไปเอาจากใครมา จากใครหรือว่าตักใคร นี่ครับโทรศัพท์อยู่ข้างนอกเยอะมากเลยโอ้นี่ครับมะนาวคือตะกี้ที่บอกอยู่นี่เอง นี่มะนาวคือที่เขาไปเอามา มาแล้วน้องจันหอมเนี่ยครับไปเอาจากใครมาใช่ไหมโอ้โหมาล้างสะอาดแล้วก็ ใส่แกงผักทองนะครับท่านผู้ชม โอ้น้องๆที่นี่น่ารักมากครับต้องสามัคคีช่วยเหลือทุกอย่างนะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับนะใครที่อยากมาแอวเชิญเลย อ๋อต้องไปเอากันนอมาฮะ
แตกอย่างแรงอะครับ เดี๋ยวเก็บเอา
อะไรแตกอะ หม้อแตกเหรอ
ไม่ใช่แปลกแปลกแปลก
ยุ่งแล้ว อ๋อ
อ๋อคิดว่าอะไรแตกไง
มาแล้วว้าวจากใครไปเลยไปดูกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โครนี่อีกรอบ